ก็
สำหรับผมใน Ninjago และวอนปิดไทยนะครับ ก็ มีข่าวลือออกมานะผมก็ มีข้อมูลมาใหม่นะในบอกข้อมูล มาใหม่นะข้อมูลรั่วไหลนะผมจากเจ้าของ Ninjago เนี่ยก็คือ คิดด็อกไวเอทนั่นเองนะผมเจ้าของนินผู้กำกับนินจาจาก Ninjago
นั่น
เองนะครับผมแล้วเขามาให้ข้อมูลเลยด้วยนะครับผม
ก็
ผมจะไม่บอกนะผมว่าผมเอาข้อมูลรั่วไหลตรงนี้มาจากไหนนะแต่ผมจะบอกไว้แค่ว่าผมเอามาจากต่างประเทศแค่นั้นนะผมจะบอกไว้แค่ว่าผมเอาข้อมูลตรงนี้มาจากต่างประเทศนะครับผมเบอร์ไอ้คนสงสัยนะว่าว่าข้อมูลตรงนี้มาจากไหนเนาะผมเอามาจากต่างประเทศนะแต่ผมขอไม่เอ่ยว่าผมเอามาจากไหนถ้าผมบอกไปเนี่ยทุกคนอาจจะไปหาข้อมูลตรงนี้มาได้เพราะมันก็ยังนี่สิมันก็ไม่เป็นส่วนตัวเนาะผมแบบว่าเอามาแบบว่าเป็นส่วนตัว ก็จะได้รู้ว่าผมเนี่ยไปเอาข้อมูลจากต่างประเทศมาเนาะจะได้รู้ว่าผมไม่ได้นั่นผมมา
ก็
เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับผม ก็เป็นคนถามแล้วนั่นที่คือตรงนี้คือเป็นคนถามนะเนาะมีคนตั้งคำถามมาว่ายินดีต้อนรับกลับมานะครับนะมากับยินดีต้อนรับกลับมานะ คิดด็อกนะครับผมอันนี้หมอนะคือคำว่าคิดด็อกเนี่ยมันแปลว่าหมอนะก็มันคือมาน้ำหมอแต่ว่าผมขอเปลี่ยนนะเป็นหมอเป็นคิดด็อกเนาะเพราะว่าชื่อเขาคือคิดด็อกไวเอทนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับกลับมานะคิดด็อกไวเอทคุณยืนยันแล้วว่าสกายเลอร์กับ เฟิร์สบอลยังมีชีวิตอยู่บางทีคุณคงยืนยันเรื่องเดียวกันของ Harumi ได้ใช่ไหมได้โปรดฉันเป็นห่วงเธอมาก ได้โปรดเธอสบายดีได้โปรดอยากถามอีกอย่างชื่ออารุและอุเมะเป็นการอ้างอิงถึง Harumi ใช่ไหมเช่นอารุอุเมะเสียงเหมือน Harumi เขาเขียนว่าได้โปรดหลายครั้งมาแล้วนะเขาเขียนแบบได้โปรดได้โปรดตั้ง3รอบเลยนะ ก็เขามาถามว่า Harumi เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมหลายคนน่ะก็ตั้งคำถามเหมือนกันแหละว่า Harumi น่ะยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าตายไปในการประสานไหวแล้วกลับมากับกามดอนเนี่ยหลายคนคิดว่า Harumi กามดอนหรือเฟิร์สบอลหรือสกายเลอร์พวกนี้ตั้งแต่ตัวละครเก่าๆใน Ninjago Master of Spinjitzu ในเส้นเก่าเนี่ยหลายคนคิดว่าบางตัวละครเนี่ยอาจจะตายในการประสานไหวนะก็หลายคนก็คำถามวันนี้ด้วยนั่นแหละผม Harumi เนาะหลายคนสงสัยกันว่า Harumi เนี่ยตายแล้วหรือยังนะครับผมแล้วมาดูกันดีกว่า ก็คิดด็อกไวเอทเขาตอบกลับมาว่าฉันจะยืนยันว่าเธอไม่ได้ตายในการประสานไหว อารุและอูเมะไม่ได้หมายถึง Harumi โดยตั้งใจแต่บางทีอาจเป็นติดจากจิตใต้สำนึก ก็คิดด็อกไว้เอ็นนะบอกมาว่านะผม Harumi ยังไม่ตายนะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะว่า Harumi น่ะยังไม่ตายนะครับผมแล้วก็มีการคาดเดากันว่า Harumi น่ะจะกลับมาใน Ninjago มังกรงาดนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่นะครับผมต้องรอติดตามนะว่า Harumi น่ะจะกลับมาในซีซั่นเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็คลายความสงสัยของทุกคนไปแล้วนะว่า Harumi น่ะ ยังไม่ตายนะครับผมก็ ถือว่าข่าวดีมากนะที่ Harumi ยังไม่ตายนะผม โอเคมาถึงตรงนี้นะผม ที่เราเอ็ดของนั้นนี่ของนั้นบอกที่เราเอ็ดบอกว่าเราไม่เคยหยิบแนวคิดเฉพาะเจาะจงมาจากแฟนๆเราไม่สามารถใช้แนวคิดของใครก็ตามได้โดยไม่ถูกให้เครดิตหรือชดเชยให้อย่างไรก็ตามโทนอารมณ์ของแฟนๆเป็นสิ่งที่เราพูดถึงความรู้สึกของแฟนๆอย่างเซนเป็นผู้ ด้อยโอกาสเช่นกัน
อ่ะ
ก็คือว่า คิดด็อกว่าเอ็นน่ะเขา ฟังแฟนๆเนาะเขาเนี่ยไม่เคยหยิบแนวคิดเฉพาะเจาะจงมาจากแฟนๆอย่างเดียว นะครับผมแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถใช้แนวคิดของใครก็ตามได้โดยไม่ถูกให้เครดิตนะครับผมก็คือเขาไม่สามารถใช้ของคนใดคนหนึ่งได้นะครับผมเขาคือเขาต้องบอกว่าต้องเห็นใจทุกคนน่ะเขาต้องแบบว่าเอามานั่นแหละผมเขาต้องอ่านความคิดของคนเนาะเพื่อมาใช้ใน Ninjago มังกรงานนั่นเองนะครับผม
แล้ว
ก็ นี้ผมเดนและเควินแฮกแมนน่ะเปิดเผยว่าคำอธิบายนี้มายืมมาจากไอเดียของแฟนๆนะครับผม แต่ตอนที่จะตรงนี้เนาะมาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับผมก็ หลังจากเปิดเผยใน Tournament of Elemental ว่าพลังธาตุนั้นถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็ไม่มีใครรู้ว่าเซนสืบทอดพลังของเขามาจากได้มาเขามาได้อย่างไรเนื่องจากเขามีต้นกำเนิดมาจากหุ่นยนต์ในตอนที่ 6 ของ Way of the Depart เซนสงสัยเกี่ยวกับพลังของเขาโดยกล่าวว่าฉันมีความทรงจำ เลือนลาง ว่าฉันได้พลังเหล่านั้นมาได้อย่างไรแต่ก็ไม่มีเหตุผลใดที่ฉันจะอธิบายได้มีเพียง ว่ามันเกิดขึ้นจริงในที่สุด Sound of Garmadon ได้ให้คำอธิบาย มีการนั่นนะผมตอนนี้ผมขอไม่อ่านต่อเนาะก็บอก เจนและเควินน่ะแฮกแมนน่ะเปิดเผยว่าคำอธิบายนี้มียืมมาจากไอเดียของแฟนๆ เคนและเดนและเควินก็คือ สองพี่น้องแฮกแมนและอดีตผู้สร้าง Ninjago Master of Spinjitzu อะไรเนาะก็คือเขาเนี่ยไปเอาไอเดียตรงนี้มาจากแฟนๆนั่นเองนะครับก็คือว่าผู้กำกับเนี่ยเขาก็ยังฟังเสียงของแฟนๆอยู่บ้างนะก็คือแฟนๆน่ะขออะไรมาเขาเนี่ยก็ทำให้นะครับผม
ก็
ครับผมก็วันนี้ก็มีอยู่เท่านี้เนาะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Harumi เนาะว่า Harumi น่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่า Harumi ยังไม่ตายนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแก้ข้อสงสัยของทุกคนไปแล้วนะครับผมก็ นะครับผมมา ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ